ครับโอ้ หวาดเสียวครับ เอา
ไหนรูปไหนขอดูหน่อยดิ
ဘာဖြစ်လို့ကြောက်နေကြလဲတက်ဆုပ်တက်ဆုပ်ငါတော့မကြောက်ဘူး
ถ่ายรูปกันแซวครับ
လာလာ
<laughs> ว่านั่นเลยพูด
อุ้ยตกใจ သိပြီးတော့မရှိတာကြောက်တယ်ရနေအောက်ကိုမကြည့်နဲ့အပေါ်ကိုကြည့်
ครับ นี่แหละครับ
เออเอาส่งมา เพราะว่ากล่องเพิ่นมันเหมือน อย่าเอาออกโทรศัพท์นะคะมันหายเวลา
โอ้ ชมบรรยากาศเลยครับ
ไม่มีคนแล้วเห็นไหม
ครับจากเขาคุณ มาเขานี่ครับ
คอยจะถ่าย ไปถ่ายวิดีโอให้ก็ได้ไป ไหนวิดีโอ ไปนั่งอยู่หุ่นไกล
<laughs>
ขาสั่นน้ำยางจังไหนล่ะ ๆนั่งอยู่ละแม่
เดี๋ยวขาซ้ำ <laughs> ตกขาสิบ่ออกแล้วเออ
พี่เป็นยังไงนี่
เออ
อย่าสั่นแต่ขาที่เรามือมือมือสั่นแต่ขามือสั่นนี่ มืออย่าสั่นที่เรา
ชมวิวครับ
มามา ที่เป็นอย่าง
อ่ะ
ธรรมดา
โอ้ โอ้เบิ่งเดี๋ยว คุณเบิ่งพระพระจงคุ้มครองอ่าเบิ่งพระพระจงคุ้มครองว่าซั่น โอ้พระองค์ใหญ่นึงเพิ่นคุ้มครองดอก ไป ยัง วัดเขาตะแบกครับ โอ้เก็บผักเกษตรไปกินอันสมนะ
มาอีหยัง
บักอันนั้นดิ บ่แม่นหมากอันนั้นบ่บักกอกบ่ หืม เอามันกำลังเป็นเนาะ
เออ
ไปครับ ทางไปสุด ไปอยู่สุดละ